สวัสดีครับ T&T Plug Channel นะครับผม วันนี้เรามาเทรดหุ้นรายวันกันต่อนะ นี่ PTT ลงอีกแล้ว 35.5 35.75 นะครับ วันนี้ลงอีกแล้ว ลงเราก็จะช้อนอีกนะครับ ผมจะซื้ออีก10ตัวนะครับ 10 หุ้นนะ เดี๋ยวดูก่อน 35.5 ใส่ได้ไหมนะครับ ลองตั้งดูที่อัดดอท 35.50 นะ ถ้าเข้าก็แมทเลย อีก 10 ตัวนะครับ สะสมไปนะครับ อีก 300 กว่าบาทนะ โอเค ลองดู ไปครับ ไปครับ 10 ตัว 35.50 แล้วกัน ถ้าแมทก็โอเคไปนะครับ ปึ้ง โอเพนนะครับ โอเค รอแมทชิ่งนะครับ นี่ ซื้อในราคา 35.50 นะ ถ้าเราใส่ 35.75 เนี่ยได้เลยนะ ไม่ต้องรอนะครับ 35.50 คนซื้อกันเพียบเลยดูดิ คนขายอยู่ที่ 35.75 นะ อุ๊ย 35.50 แล้ว ผมว่าเดี๋ยวแม่งต้องลงมา 35.50 อีก ลองมาดู โอ้โห พอเศรษฐกิจเริ่มกลับมาแล้วครับ เรามีรัฐบาลจัดตั้งแล้วนะ ดู เขียวก็เขียว เขียวเยอะนะครับ AOT เขียว CPO เท่าตัวนะครับ PTT เท่าตัวอยู่ตอนนี้ J-Mart บ้านปู 8 หุ้นออร่า KTB Dip AOT Home Pro นะครับ TTB แดงแล้วลงแล้ว ขึ้นอีกแล้ว PTT ผมว่าเดี๋ยวต้องลงถึง 30 ฝั่งเนี้ย ถ้าเป็น 35.50 นะครับ ได้เลยล่ะ รอลุ้นฝั่งนี้เป็น 35.50 เรามาต่อคิว ฝั่งนี้นะครับ 35 จุดฝั่ง bid เนี่ยนะ ฝั่งผู้ซื้อนะครับ offer ฝั่งคนขายนะครับ รอ match นะครับ ถ้า match เราก็จะเพิ่มมาอีก 10 หน่วยนะ เป็น 60 หุ้นแล้วของ PTT นะครับ ตอนนี้เราก็รอ match อย่างเดียว เราไม่รีบนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้บ่ายเดี๋ยวเรามา ซื้อกัน ที่ราคา 35.75 ถ้าไม่ได้ราคา 35.50 นี่นะ เราจะซื้อในราคา 35.75 นะครับ มากกว่า 25 สตางค์แล้วกัน นะครับ โอเค งั้นปิดไว้ก่อนนะ แค่นี้ ครับผมมาต่อกันเลยนะ ตลาดเปิดนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ภาคบ่ายนะ บ่าย 2:30 เปิดแล้วครับ แต่ก็ยัง ไม่แมทนะ ที่ราคา 35.50 นะครับ เราจะ ไม่รอแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้อยู่ในเรท 35 บาทนะ ครับซื้อแพงกว่าสลึงหนึ่งไม่เป็นไร นะครับ เปลี่ยนราคาเลย เปลี่ยนเป็น 75จะดูผมเปลี่ยนนะ แมทเลยล่ะ ปึ้ง MC เชง ปิงปุ้งนี่แมทแล้วนะครับ ขึ้นมาที่ 60 แล้ว เรามี PTT 60 หน่วยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง อยู่ในขาลงนะครับ 35.75 PTT กำลังลงนะครับ นี่ เดี๋ยวมันต้องขึ้นนะครับ ซื้อไปเถอะ อย่าไปกลัวครับ ซื้อไป ยิ่งลง 34 ยิ่งดีนะครับ เราจะซื้อได้ถูกอีก วันใดวันหนึ่ง PTT มันต้องขึ้นมาถึง 38 เพราะมันเคยขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ เห็นไหม ยิ่งซื้อถูก เรามีหุ้นเยอะเราก็จะขายแพงนะครับ ขายได้กำไรนะ แต่ ถ้ากำไรมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เราก็ครองไว้นานๆนะครับ ถือครองไว้ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี ก็จะได้ปันผลนะครับผม ปันผลรายปีนะ 5.59 ค่าเยียวเลยนะครับ คนซื้อ คนมีแต่คนขายนะ ผิดจุด มีแต่คนซื้อสิ คนขาย มีน้อยนะครับ นี่นะครับ สีน้ำเงินนี่ซื้อหมดเลยนะ300ร้อยเนี่ยขายมาละ 5,000 นี่นะฮะ กระดานหุ้น ผมมีอยู่60บวก7 บาทละเห็นไหม มันถัวกันนะครับ มีมูลค่ารวมก็ 2,000 กว่าบาท นะครับ จำนวน60 หน่วยนี่ผมซื้อไป 2,000 กว่าบาทแล้ว นะครับ ผมซื้อทีละ300 400 300 400อยู่อย่างเงี้ยนะครับ เป็นไง ได้ 2,000 กว่าบาทละ 400 200 300นะครับ วันไหน หาเงินได้ หาเงินไม่ได้ก็ไม่ใส่นะครับ2 วัน จ็อบนอกหรือว่าอะไรเราก็มาหยอดทีละ200 300เป็นเงินเก็บนะ ก็เป็น DCA รายวันได้นะครับ อ่ะ เข้าท่าไหม ทีละ100 200 300เป็น 2,000 กว่าบาทอะ ถ้าฉุกเฉินเราก็ขายได้นะ เราต้องใช้เงินตัวนี้เราก็ขายไป เซลไปอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง ไม่ยากนะครับ อันนี้ฝั่งบายนะครับ ฝั่งขาย B ก็ซื้อนะครับ เซลขายนะ สีน้ำเงินกับสีชมพูนะครับ คนซื้อ เยอะมากเลยนะ ดูดิ 27,000 สองล้าน20 กว่าล้านนะครับ 27 ล้านหุ้น คนที่ซื้อกันเนี่ย ดูดิ ราคานี้นะ เข้าคิวกันซื้อเนี่ย มาดูฝั่งนี้ ฝั่งคนขายนะครับ พวกขายอยู่ 36.50 ยังมีคนซื้อเอาเด ยังมีคนเอาอ่ะ 36.75 นะครับ คนวางขายประมาณ 3 ล้านกว่าหุ้นอ่ะ แต่คนซื้อยังไม่ตั้งเรทราคานี้นะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อกันเรทไหนนะ แต่ที่มาต่อกันเนี่ย แน่นอนก็คือ 27 ล้านเนี่ย คนซื้อที่ราคา 35.50 นะครับ พวกนี้เขาจะตั้งขายเอากำไรนะ ฝั่งขวานะครับ ก็เหมือนเราอะซื้อมาถูก สมมติผมซื้อมา 34.5 ใช่ไหม ผมไปตั้งขายที่ 36.5 น่ะ ใครจะมาซื้อก็แล้วแต่ความสมัครใจนะครับ ความพอใจของแต่ละท่านนะ ถ้าซื้อในราคาที่ 36.5 เนี่ย ผมได้กำไรเท่าไหร่อ่ะ ผม 34 35 36 3 ได้กำไร 2 บาทกับ 2 บาทกว่าต่อหุ้นอ่ะ ถ้าคุณมี 10,000 หุ้น คุณเอา 10,000 หุ้นคูณไปเลย 2 บาทได้กำไรเท่าไหร่อ่ะ นะ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ย เรามาดูค่าคอร์สก็ได้นะ ดูดิ เนี่ยฮะ คนซื้อกันเพียบ คนขายร้อยหุ้นเองเห็นไหม ซื้อเป็นล็อตเป็นล็อต 100 200 ทีละพัน 7,500 เนี่ย คุณซื้อ 7,500 ที่ 35.75 เนี่ย ซื้อกันเพียบเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห 7,500 นี่เท่าไหร่เนี่ย คูณไปเลยฮะ 7,500 คูณ 35.75 เป็นเงินเท่าไหร่ เป็นหมื่นนะ ซื้อทีเป็นหมื่น มีพวกซื้อทีเป็นแสนก็มีนะครับ พวกนี้เขาอาจจะเดย์เทรดนะ ประมาณนั้น เราอยากรู้ไหมว่า PTT เคยขึ้นสูงสุดเท่าไหร่นะ อันนี้เราดูในพอร์ตง่ายๆ 38 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เซ็ต ไทยแลนด์นะ เซ็ตแอปก็ได้ เซ็ตแอปมีบอกว่าวะ อันนี้เป็นปฏิทินนะครับ ดูได้ว่าหุ้นตัวไหน ปันผลออกวันไหนอะไรยังไงดูที่ปฏิทินได้นะครับ เนี่ยกดไปได้ดูได้เลย จะบอกเป็นไอ้นี่ได้เลย เป็น guideline เรานะครับ เราลองดูดิ ครับ พิมพ์มาเลย PTT ปึ๊บ นี่ 35.75 นะครับ ราคากำลังลงนะครับ โอเค ราคาย้อนหลัง ผมชอบมาดูตรงนี้นะครับ เราก็เลือกบรรทัดนี้ 100 ช่องเลย ราคาปิดที่ 36 ดูเรทที่เยอะที่สุดนะ ในปีนี้ โอ้ เคยลงถึง 30 บาทนะ 31 บาท ประมาณเดือนพฤษภานะครับ ที่มีเหตุบ้านการเมืองเนี่ย PTT ลงถึง 31 บาทเลยเว้ย นะครับ โอ้ลงเยอะนะ ลงเยอะเลย นะครับ โอ้แสดงว่า38นี่ขึ้นแม็กนะ38ขึ้นสูงสุดนะครับ เราก็รอซื้อลงเมื่อไหร่เราซื้ออีกครับ ดูสิทธิประโยชน์ นี่ เนี่ยนะครับ PTT จะปันผล ผู้ที่ถือครองหุ้นระยะยาวนะ XD ก็มีนา66ปันผลมาแล้วนะครับรอบหนึ่ง แล้วก็กันยา65มาแล้วรอบหนึ่งนะครับ มีนา65ก็คือ ปันผลปีละ2ครั้งนะครับ มีนากับกันยาเนาะ เราก็รอกันยาอีกทีนะครับว่าเราจะได้ปันผลกี่บาทนะ เรายังไม่ขายนะครับอีกเดือนหนึ่งเราจะมาดู ปันผลหน่วยละ 0.70 บาทนะครับต่อหุ้น เกือบบาทหนึ่งนะ ปันผลเยอะอยู่นะครับ มันไม่โอ้โหเดือน65 1.30 บาทต่อหุ้นเนาะ PTT นี่โอเคเลย 0.70 บาทถ้าเรา ลองคูณดูนะครับ สมมติ เดือนกันยา66ปีนี้นะได้ 0.70 เท่ามีนา66นะ เราคูณเลยเรามีอยู่60หน่วยใช่ไหม60หน่วย คูณ 0.70 กำไรเราปันผลเรา42บาทนะครับผม เราได้ตังค์42บาทนะ ถ้าเราถือครองไปจนถึงกันยานะครับ อันนี้คิดเรทเดิมนะ คิดดูถ้าเรามี สัก10,000หุ้นล่ะ 10,000หุ้น คูณ 0.70 เย็ดเค เห็นไหมครับ 7,000 ถ้าเรามี10,000หุ้นนะ ของปตท.นะครับ จะตกหุ้นละ36บาทใช่ไหม36ต้องใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ สมมติ100,000 100,000มีเงินอยู่100,000หาร36ต่อหุ้นเนาะ 2,700 เองนะครับ มีเงินลงทุน100,000เนี่ยได้ 2,777 หุ้นนะ สมมติเราลงไป100,000นะ เราได้หุ้นตัวนี้ใช่ไหม 2777 ต่อหุ้นเนาะ เราลองคิดดูถ้าถือครองยาวๆนะครับ ลงทุน100,000ได้หุ้นทั้งหมด 2,777 เอา 2,777 คูณปันผลที่จะได้นะครับ ต่อปีนะ ปีละ2หนใช่ไหมคิดง่ายๆ เอา 0.7 ก่อน ต่อครั้งนะ มีเงิน100,000นะครับ ได้ปันผลประมาณ 1,943 บาทนะครับผมก็โอเคนะ แต่ถ้ามันเป็นบาทกว่าล่ะ บาท 30 อย่างเงี้ย เหมือนปีที่ 65 นะครับ 2,077 หุ้น คูณ บาท 30 แล้วกัน 1.30 เนี่ยครับ ได้ปันผลต่อครั้งรายปีนี่ 3,600 นะ แล้วปีละ2ครั้ง คูณ2เข้าไป 7,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ได้ตังค์กินขนม 7,000 กว่าบาทเลยนะ ถ้าลงทุน100,000นะครับ ประมาณนั้น ก็เก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับ พอเก็ตไหม ประมาณนั้น เนี่ยลงอีกแล้ว 35.5 แล้ว 35.50 โอ้โห ติดลบครับผม ประมาณนั้น อ้าวบวกอีกแล้ว อันนี้มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนะครับหุ้น บวก 0.35% ประมาณนั้นนะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ด้วยเนอะพี่น้องครับ สวัสดีครับ